สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดต เกี่ยวกับดูแลยอดทุเรียนนะพี่น้อง ถ้าเราเข้าใจดูแลยอดทุเรียนจากสิ่งยากๆก็สิกลายเป็นง่ายพี่น้อง การดูแลยอดทุเรียนสำหรับ ทุเรียนมือใหม่ ที่ยังบ่รู้สาเหตุอยู่ว่าเราสิดูแลยอดมันช่วงใดครับ พวกเพลี้ยจักจั่น พวกเพลี้ยจักจั่นไรแดงแมงมีขาว เพลี้ยไก่แจ้นี่ครับ อยากให้พี่น้อง ดูแลตอนนี้ครับตอนอยากให้พี่น้อง ใช้ สารกำจัดแมลงพ่นตอนนี้นะครับใส่ยาผงยาหยังก็ได้ครับแต่ละพื้นที่บ่คือกันครับ ขอให้พี่น้องฉีดให้มันตรงเวลาครับ ตรงเวลาก็คือ ฉีดตอนใดครับนี่เดี๋ยวจะพี่น้องเบิ่งยอดเด้อครับ นี่ครับ นี่คือว่าทุเรียนเป็นยอดหางปลาทูครับ นี่เฮาสิฮู้หรือบ่ฮู้ว่ามันมี เพลี้ยจักจั่น ไรแดงเพลี้ย แมงมีขาว เพลี้ยไก่แจ้ครับดูดน้ำเลี้ยงเฮาต้องพ่นป้องกันครับพ่นตอนนี้ครับพี่น้อง เฮาบ่ฮู้ได้ว่ามันมันสิมีอยู่ในหั้นหรือบ่มี บาดนี้ ถ้าบ่พ่นตอนนี้ออกมาแล้วมันเป็นใบบิด ใบบิดแล้ว ก็ คือมันดูดไปแล้วพี่น้องมันคือเอาบ่ทันแล้ว คือให้พ่นตอนนี้ พ่นตอนนี้กะประมาณอยู่สองรอบครับพี่น้องพ่นตอนนี้แล้วกะ พ่นพ่นพ่นรอบนี้แล้วกะ อีกอีกรอบนึงก็สิเป็นใบบานเด้อพี่น้องนี่ ใบมันสิบานออกมาซ้ำนี่พี่น้องก็พ่นอีกรอบนึงครับ ใบสิมาพันนี่ก็พ่นอีกรอบนึงครับ ใบเขียว พ่นออกมานี่ใบเริ่มแก่เนี่ยมันก็สิมีพวกไรแดงครับตัวนี้ไรแดงสิ ดูดน้ำเลี้ยงใบแก่ครับใบแก่สิเป็นใบขาวๆมนๆครับสำหรับ สำหรับไอ้มันสิดูดใบแก่ครับดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ใบมันเขียวขาวมนๆครับ ถ้าถ้าใบมันมนมันขาวนี่ก็คือมันดูดน้ำเลี้ยงครับ ถ้ามันดูดไปแล้ว ความกรองแสงของใบทุเรียนก็สิ ผลก็สิบ่ได้สำเร็จครับ คือทุเรียนนี่ใส่ใบครับ ใบกรองแสงเพื่อไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยง กิ่งก้านสาขาครับต้องใส่แดดกรองแสงจังจะเริ่มเติบโตได้ครับ ทุเรียนนี่ ถ้ารักษายอดได้ จังได้ก็ใหญ่แน่นอนครับ ถ้ารักษายอดบ่ได้นี่ โตยากครับ ถ้าทุเรียนออกมารักษายอด ตอนเป็นลูกดาบกับพ่นตอนนี้ครับ ถ้าสิบ่ใส่ เคมีเลยนี่ ยากครับ มันมันดูดน้ำเลี้ยงนะครับมันสิออกมาเป็นใบบิดๆครับให้พ่นตอนนี้แหละครับ ใส่ยายังไงครับยาพวกเพี้ยไฟไล่แดงจักจั่นนี่แหละครับเขาสิมี ตามรูปอยู่หรอกครับ พี่น้องก็สังเกตเอาครับ ว่าเพี้ยจักจั่นเพียงแต่ว่า พี่น้องที่เคยไปใส่นั่นบ่ได้ผลพวกยาพวกหยังแต่คือ ไปใส่บ่ถึงเวลาครับ ส่วนมากพี่น้องที่ไปใส่ตอนใบมันบิดแล้วครับใบมันบิดมันสิแห้งครับนั่นคือบ่มีผลแล้วครับ นี่คือตอนนี้คือรักษาดูให้ได้ดูแลให้ได้ครับเฮาสิฮู้หรือบ่ฮู้ว่ามันสิเข้าตอนนี้บ่บ่ฮู้นะครับบางครั้งแนมด้วยตาเปล่าก็บ่เห็นครับ ให้พี่น้องพ่นเลยครับพ่นตอนนี้นะครับ บาดนี้ใบออกมาซ้ำนี่พ่นอีกรอบนึงครับก็อยู่แล้วล่ะครับ เที่ยทุเรียนสิเปลี่ยนทัดใบอีกรอบนึงก็ใช้เวลาโดนอยู่สี่สิบห้ามื้อถึงห้าสิบมื้อแล้วแต่ครับแล้วแต่การเจริญเติบโตของทุเรียนแต่ละต้น เทคนิคให้พี่น้องเบิ่งกะ เกี่ยวกับดูแลยอดนะครับกับ ทางดินเนี่ยทางใบเนี่ยครับพี่น้อง การที่ใส่อาหารเสริมทางใบพี่น้องกะ มีผลคู่กันครับทุเรียน อาหารเสริมทางใบนี่เป็นอินทรีย์ครับบ่สิใส่กอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์เนี่ยบ่แม่นบ่แม่นยาเด้ครับบ่แม่นเคบ่แม่นเคมีครับเป็นอินทรีย์ครับ อินทรีย์ล้วนๆสารสกัด เฮาใส่เสริมทางใบ ทางต้นทางหยัง การเจริญเติบโตครับบ่แม่นว่า ใส่กอแก้วแล้วสิบ่ได้ฉีดยาเป็นไปบ่ได้เด้อครับทุเรียน ทุเรียนนี่ตัวนี้มันเป็นอาหารเสริมครับ อาหารเสริมทางใบกรดอะมิโนโปรตีน ก็คือคนนี่นะครับพี่น้อง อยากงามก็ใส่กินอาหารเสริมบำรุงเจ้าของคือคนครับทุเรียนก็ต้องคือกันครับ ทุเรียนในการดูแลก็คล้ายๆ คนนะครับการดูแลทุเรียนคล้ายๆเลี้ยงลูกครับ อาหารแนวอ่อนก็หาให้กินครับ เอาสิเปิดปลูกตามมีตามเกิดนี่ผู้ใดได้กินก็ ถือว่าเก่งครับเป็นอาจารย์ครับ เป็นอาจารย์เลยแหละครับปลูกทุเรียนครับเอาสิปลูกแบบบ่รักษาบ่ ให้ปุ๋ยบ่ให้ทางใบบ่ให้อิหยังนี่ก็ถ้าได้กินก็ถือว่าเก่งครับ เป็นอาจารย์ได้เลยครับ การที่ดูแลทุเรียนครับ อาหารเสริมทางใบก็ขาดบ่ได้ครับ อินทรีย์ก็ขาดบ่ได้เคมีก็ขาดบ่ได้ครับใส่คู่กันครับ ถ้าใส่อินทรีย์เคมีได้หลายก็ทั้งเสียกับ ใบเลี้ยงก็เป็นไปได้ครับเป็นกรดเป็นด่าง เราต้องสลับกันครับ อินทรีย์นี่เน้นอินทรีย์หลายๆครับทางดิน ทางใบก็อยู่นี่สีทุกอาทิตย์เจ็ดวันครั้งครับ เอาฉีดตั้งแต่มือปลูกมาครับ เอาสิไปฉีด เดือนหนึ่ง ฉีดครั้งหนึ่ง อีกสองเดือนมาฉีดอีกครั้งหนึ่ง บ่มีฮอร์โมนหยังสิดีครับใส่ได้ ถ้าฮอร์โมนสิดีก็คือฉีดตอนเนื่องครับ ซอยได้ครับ คือปุ๋ยนี่เพื่อ ผู้ลางคนเสียทุเรียนสิไปให้ปุ๋ยตอนเอาหมากก็ยากครับมันต้องบำรุงไปเรื่อยๆครับบำรุงไปเรื่อยๆครับทั้งปุ๋ยทั้งดินทั้งอินทรีย์ครับบ่แม่นว่าสิอ้ำสิเอาหน่วยจังสิมาบำรุงเสียเดียวมันก็ ผลสำเร็จก็ยากครับขอให้ ทุเรียนนี่มันต้องดูแลตั้งแต่ ช่วง ก่อนเขาเสียวหมากครับเอาผลครับ มันต้องดูแลไปเรื่อยๆครับทั้งใบทั้ง นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่งการที่ เอาบ่ทันครับ นี่ พี่น้องเห็นตัวใบบิดครับพี่น้อง นี่ใบบิดนี่คือแก้บ่ได้นะครับ นี่ ใบบิดก็สิมีดูดน้ำเลี้ยงครับ เป็นใบงอๆนี่คือ บ่มียาฉีดแล้วครับ ก็ต้องรอรอบใหม่เป็นใบใหม่ครับนี่คือใบบิด นี่คือใบบิดใบแห้งมันสิแห้งสิครับบ่บ่มียาจังสีได้นะครับ นี่ก็ตึงตึงรอรอบใหม่ฉีดยอดให้ได้ครับยอดต่อไปนี่ครับ คือเป็นหางปลาทูก็ต้องรอรอบใหม่ มัน <coughs> ขออภัยครับ มันก็สิดูแลบ่ได้ทุกต้นบ่ได้ครับทุกยอดบ่ได้ครับแต่ว่านี่คือ คือแนะนำให้พี่น้องเบิ่งครับเป็นใบบิดแล้ว นี่ คือเฮาเอาบ่อยู่นะครับเอาบ่ทันช่วงเป็นหางปลาทูครับ นี่ถ้าถ้ารุ่นใหม่มากก็ต้องเอาให้ได้ครับนี่กำลังเป็นหางปลาทูเด้ครับตัวนี้ ถ้าตัวใดเอาบ่ทนมันสิเป็นใหม่นะครับ ใบสิใหม่ เป็นจุดใบบิดครับนั่นคือเอาบ่ทันครับ เทคนิคการ สิดูแลยอดทุเรียน ให้ดูแลยอดทุเรียน ตอนเป็นใบ เป็นหางปลาทูครับ เป็นรูปดาบก็ว่าได้ ทุเรียนม่อนนี่ก็สามปีหนึ่งเดือนครับพี่น้อง ดูแลการช่วงนี้ก็ดูแลยอดไปครับดูแลใบให้ได้ เพราะว่าเตรียม อีกสี่หาเดือนนี่ก็ เตรียม สิเอาลูกเลยครับ สี่หาเดือนสิบเอ็ด ก็เตรียมเอาลูกก็ต้องสะสมอาหารครับดูแลใบแต่งกิ่งแต่งแต่งก้านแต่งใบให้ได้ครับ แต่งกิ่งแต่งหยังครับช่วงนี้ ปุ๋ยก็ใส่ อินทรีย์ก็ใส่ครับ คือมันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้ครับทางใบก็ต้องขาดบ่ได้ครับพี่น้อง สามปีหนึ่งเดือนนี่ครับปีหน้านี่เตรียมเอาลูกครับ คือดูแลยอดให้ได้นะพี่น้องตามที่ลงให้เบิ่ง ดูแลยอดให้ได้ รักษาใบให้ได้ฉีดฮอร์โมนสม่ำเสมอ ทางดินก็ใส่เพราะว่าทุเรียนมันสามปีแล้วครับก็ต้อง ดูแลให้ได้ เพื่อสิได้ปีหน้านี่สิมีอาหารเสริมทางใบ บำรุงสะสมอาหารไว้เพื่อสิได้เอาดอกเอาผลครับพี่น้อง การปลูกทุเรียนนี่ ยากก็คือยากง่ายคือง่ายครับเพียงแต่ว่า มันสิยากหลายนะครับเพราะว่ามันต้องดูแลทุกวันครับ แม้กระทั่งรถสวนก็ต้องมาเดินดูครับดูต้นต้นมันครับ ย่านพวก แมงแมงมะลิเจาะต้นครับเอายางเบิ่งครับถ้ามีมีแมงมะลิเจาะต้นน้ำมันสิย่อยออกนำลำต้นนะครับสังเกตง่ายๆ บางทีมันก็สิมีขี้ควายมันครับย่อยลงมาใส่งาน่ะถ้าเป็น ขี้มันย่อยลงมาใส่กิ่งแดงๆน่ะแม่นนะครับต้องหาให้ได้ครับว่ามันเจาะอยู่ช่วงใด ใส่ ยาฉีดเข้าไปครับเซลเซลไลท์ก็ได้ครับฉีดเขาน้ำลำต้นฉีดเขามองเป็นแผลนะครับ ที่นี่ก็ใส่แบบนั้นนะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน ฉีดเข้าไปลำต้นกะบ้านก็เอา ถ้าพี่น้องก็ ใส่ง่ายๆภูมิปัญญาชาวบ้านกับปูนนะครับปูนแดงครับ ผสมน้ำกับไปท่าครับท่าแผลมันครับ กันเสียราได้ สำหรับพี่น้อง บ่มี ถ้ามีปูนแน่มีไตโคโลมาแน่กับสีพ่นครับ ต้องสิมียากันเสียราอยู่แล้วครับท่าครับ ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านกับปูนขาวนี่ครับ ปูนขาวปูนแดงครับผสมน้ำกับท่าไปน้ำแผลมันครับ ฉีดถ้าฉีดแมงมะลิตายแล้วครับ มันจะเป็นน้ำเยิ้มแล้วครับ ถ้ามันว่างไข่ใส่งานเขาเลยพี่น้อง มันเจาะลำต้นเลยครับเกี่ยวต้น ตัดการเจริญเติบโตของยอดแล้วก็จะหักลงครับ พายุมามันมันสิวันเลยครับวันต้นเลยครับ วันต้นแล้วก็ว่างไข่ครับ การใส่อาหารเสริมทางใบกับ พี่น้องอาหารเสริมทางใบนี่บ่แม่นเป็น เคมีนะครับเป็นอินทรีย์ครับ เป็นอินทรีย์อาหารเสริมทางใบเป็นอะมิโนโปรตีน ตัวชนิดผงนั่น ช่วยเร่งรากการเจริญเติบโตของรากให้ดินร่วนซุยครับเวลาฉีดใส่ใบผิวๆใส่กระลงลำต้นลงลำดินนะครับ บ่แม่นสิใส่ตัวเดียวล่ะ บ่ต้องใส่ยาหยังอีกเป็นไปบ่ได้ครับทุเรียนขาดบ่ได้ก็คือ พวกสารกำจัดแมลงครับใส่ เฮาก็ใส่ถูกเวลาบ่ได้ใส่พร่ำเพรื่อครับ ใส่ถูกเวลาตอนยอดออกมาก็ใส่ บางเที่ยก็ใส่สารจับแมลงนี่ก็ใส่ตัวเก่าก็บ่ได้ครับสลับกันครับเพื่อบ่อยากให้เรื่องยาครับ เพื่อใส่รอบนี้อันนึงรอบรุ่นก็สลับกันครับ สี่สองสามเที่ยก็สลับเพื่อบ่อยากให้แมลงดึงยาครับถ้าใส่อย่างเดียวไปเลยก็ ดึงยามากก็สิเอาบ่อยู่ก็สิเป็นยากไปครับ อยู่นี่สลับครับใส่บ่กี่อย่างครับสองอย่างสลับกันครับ ครับพี่น้อง สารจับใบ ถ้าพี่น้องกัน บ่จำเป็นกะอยู่นี่ผมใส่ เฉพาะสวนผมเด้อผม บ่เน้นสวนผู้อื่นสำหรับสวนผมผมสิใส่ซันไลท์แทนครับจับใบครับเวลาฉีดพ่นยาใส่ใส่ซันไลท์แทนครับ ไม่มีสารตกค้าง ซันไลท์ครับง่ายๆครับ บ่เป็นโฆษณาซันไลท์เลยครับ แชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องใส่ ใส่สารซันไลท์ใส่ซันไลท์จับใบแทนครับผสมกับยาผง ฉีดพ่นยอดทุเรียนครับ สำหรับ คลิปนี้กะ ทำให้พี่น้องแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับดูแลยอดให้ได้นี่ครับสำคัญที่สุดครับดูแลยอดให้ได้ กับระบบน้ำความชุ่มให้ได้ดูแลยอดให้ได้ อาหารเสริมทางใบก็สิ ได้ทุกอาทิตย์แห่งดีครับ บ่แม่นนะมีอาหารเสริมทางใบกอแก้วไปฉีดเดือนละเที่ย ประโยชน์ก็เกิดยากครับเพราะว่าเฮา มันมันต้องกินอยู่เรื่อยครับอาหารเสริมทางใบครับมันต้องกินอยู่เรื่อยคือคนนี่ครับอยากกินข้าวก็กิน มื้อหนึ่งสามเวลาครับทุเรียนเนี่ยอาทิตย์หนึ่งให้กินก็ถือว่า คุ้มแล้วครับประหยัดครับรอบหนึ่งก็ ฉีดอยู่นี่ครับสวนนี่ครับประมาณตีเฉลี่ยไปนี่ก็รอบละสองร้อยครับ เดือนหนึ่งก็ฉีดอยู่สี่เที่ยครับ สี่เที่ยสามเที่ยแล้วแต่ครับแล้วแต่มีเวลาครับอย่างหน่อยต้องมีสามเที่ยครับเดือนหนึ่งครับ อย่างหน่อยสุดครับ แต่ว่าสิไปฉีดเดือนละเที่ยก็ ผลตอบรับแทนก็ยากครับ การ ดูแลทุเรียนได้มันก็ต้องดูแลสม่ำเสมอครับ น้ำหนึ่งคือระบบน้ำนี่สำคัญครับแล้วก็ดูแลยอดให้ได้ถ้าดูแลยอดทุเรียนได้จังได้ก็ รอดครับแล้วก็สมบูรณ์ครับนี่เลยพี่น้อง นี่ต้นนี้พ่นไปแล้วครับเมื่อวานนี่แหละพ่นตอนนี้ครับ พ่นกันเลยครับ นี่พ่นไปแล้วครับพี่น้อง นี่ถ้าใบออกมาอีกซ้ำนี่ก็พ่นอีกรอบนึง ที่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับพ่นป้องกันไว้ครับ เฮาบ่ฮู้หรอกครับว่ามันสิเข้ามาดูดน้ำเลี้ยงครับ ครับ ถ้ามันมาดูแล้วใบบิดก็คือที่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่มียาเอาอยู่แล้วครับใบบิดไปแล้วนั่นคือคือบ่ทันนะครับ คือบ่ทันเอาบ่ทันเอาบ่อยู่ครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ เอาให้พี่น้องเบิ่งเกี่ยวกับระบบการดูแล ยอด ดูแลยอดแล้วก็ดูแลใบ อาหารเสริมทางดินแน่ อินทรีย์ครับ ใส่ตลอดครับใส่ทุกยี่สิบวันครับอินทรีย์ เคมีก็ใส่เดือนละเที่ยครับบางครั้งก็เดือนกว่าก็ใส่ครับสูตรเสมอครับสิบหก สิบหก อินทรีย์ก็ทั่วไปครับอินทรีย์อัดเม็ดทั่วไปครับ สำหรับผู้มีปุ๋ยคอกก็ใส่ไปนำครับใส่รอบทรงพุ่มครับก็ดีกันครับก็จะมีครับเป็นปุ๋ยคอกกับให้ปุ๋ยอย่างแห้งครับอย่าให้ปุ๋ยเปียกครับปุ๋ยพวกขี้วัวนี่ครับก็ใส่ได้ครับอยู่สวนนี่ก็ใส่ มีปีนี่เดี๋ยวบ่ได้ใส่ครับ นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่ง นี่ครับถ้าเป็นแบบนี้ครับก็ท่ายาครับ พี่น้อง เป็นแบบนี้ท่ายาครับท่ายาครับ พวกกันเชื้อราครับมันเป็นตัวนี้ นี่แหละครับ แมงมะลิเจาะ ท่ายาเนี่ยก็เริ่มป่งแล้วครับ ถ้าบ่ให้มันมาว่างไข่ครับครับ ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไม่ยังนะครับไม่มาแชร์ประสบการณ์พี่น้องสำหรับพี่น้องอยากปลูกทุเรียนมือใหม่มือเก่ากะ แต่ละคนก็เก่งบ่คือกันครับแต่ละคนก็เก่งเรื่องดูแลยอดดูแลหยังคนก็เก่งระบบน้ำคนลางคนก็เก่งการเสียล่าดูใบดูหยังครับ เก่งบ่คือกันครับกลับมาแชร์ประสบการณ์พี่น้องเบิ่งครับคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี่แหละครับเกษตรทฤษฎีใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ ยังกระจัง แชทเข้ามาทั้งสองครับ ตอบซา ตอบซาแน่ครับใจเย็นๆครับพี่น้องสวัสดีครับ